ช่วยไว้ เอ๊ะไม้กันไม้ไม้
มีเรื่องอะไรนะ
มีหมายจับ
หมายจับแล้วทำอะไรคะ
อ่าบัญชีม้าทั่วไป ทั่วไปเยอะ
ค่ะเป็นแม่ค่ะ
อธิบายก่อน มีมา
เราอธิบายให้เขาด้วย
เขารู้ใช่ไหมเขารู้
เราบัญชีม้าปกติทั่วไป
ที่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจมีบัตร ที่ออกโดยราชการนะครับเป็นตำรวจจริงๆมีบัตรนะโอเค อาจจะที่อ่านหมายจับได้ฟัง ตามหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่ที่ห้าสี่หกทับสองห้าหกเจ็ดนะครับลงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความอาญาระหว่างพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลำทับ
โหลด
เป็นผู้ร้องนะครับ ด้วยมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าชื่อน้อง นะครับ ซึ่งต้องหาว่าจะทำความผิดอาญาฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมส่งที่สถานีตำรวจภูธรลำทับภายในอายุความสิบปี ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่เกินวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับตามหมายจับนี้น้องเคยโดนจับมาก่อนไหม ไม่เคยโอเคแต่ที่แจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะ แล้วก็แจ้งที่อ่านหมายจับให้น้องฟังแล้วเข้าใจในการถูกจับวันนี้นะครับเข้าใจนะโอเค